สาวก12 คนที่พระเยซูทรงเรียกซีโมนเปโตรอันดรูยากอบและยอห์น ฟิลิปมาทิวโทมัสยากอบบุตรอัลเฟอัสทาเดอัสซีโมนยูดาบาโทโลมิว ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมกันเธอและฉัน ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมทำงานพระองค์ สาวก12 คนที่พระเยซูทรงเรียกซีโมนเปโตรอันดรูยากอบและยอห์น ฟิลิปมาทิวโทมัสยากอบบุตรอัลเฟอัสทาเดอัสซีโมนยูดาบาโทโลมิว ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมกันเธอและฉัน ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมทำงานพระองค์
สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีกับพี่กุ้ง เราเรียนละวีด้วยกันอีกนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งน้องๆคะพี่กุ้งก็สอนบทพระคัมภีร์ใหม่ไปแล้วทั้งหมด 3 ตอนนะคะ หวังว่าพวกเราคงจะจำกันได้เนาะไม่รู้ว่าเรื่องแรกเราจำกันได้ไหมคะว่าเรื่องอะไร ถ้าจำไม่ได้พี่กุ้งก็จะ บอกนะคะทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเรื่องแรกของเราก็คือชื่อว่ากำเนิดพระเยซูนะคะแล้วก็เรื่องที่สองนะกำเนิดพระเยซูนะคะก็คือตอนนั้นก็เล่าถึงตอนที่ ที่เล่าไปก็คิดว่าพวกเราคงไม่คิดว่า ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสเนาะพี่กุ้งถึงมาเล่าเรื่องวัน กำเนิดพระเยซูนะคะก็ไม่ใช่เนาะก็อยากจะแค่เป็นบท พระคัมภีร์ใหม่นั่นเองที่อยากจะ กลับมาเรียนกันดีๆดีกว่านะคะโอเคแล้วเรื่องที่สองนะคะก็ชายคนหนึ่งที่พระเจ้าส่งมานั่นก็คือ พระเยซูนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่พระเยซูจะมาเนาะพระเจ้าก็ส่งยอห์นมาก่อนนะคะยอห์นก็ได้มานำผู้คน กลับใจใหม่นำผู้คนมารับบัพติศมาแม้กระทั่งพระเยซูเองก็มารับบัพติศมากับยอห์นด้วยนะคะแล้วก็เรื่องที่สามก็คือ ช่วงเวลาที่มารผจญพระเยซูนั่นเองนะคะก็มารมาหลอกล่อพระเยซูหลายๆอย่างเลยแต่พระเยซูนะคะชนะมารด้วยพระคำของพระเจ้านะคะว่ามนุษย์จะดำรงอาหารด้วยอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้อง กินพระวจนะคำของพระเจ้าไปด้วยนะคะก่อนอื่นสิ่งใดเรามาจะอธิษฐานด้วยกันนะคะโมทนาสาธุการข้าแต่พระบิดาองค์พระผู้เป็นเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในแต่ละบทหวังว่าน้องๆเราทุกคนจะได้กำลังที่เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าทรงอวยพรและขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนนะคะน้องแล้วก็เรื่องราวในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่4แล้วนะคะแล้วพี่กุ้งก็อยากจะถามกับพวกเราว่าถ้าพวกเราจะเลือกใครคนหนึ่งหรือว่าหลายๆคนนะคะมาเดินเคียงข้างเรามาเดินร่วมงานกับเราเนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกเขาไหมว่าเขาจะต้องเป็นคนดีเราจำเป็นต้องเลือกเขาไหมว่าเขาต้องรวยเราจำเป็นไหมคะว่าเขาต้องพูดภาษาเก่งๆเราจำเป็นไหมคะว่าเขาจะช่วยเหลือเราตลอดเวลาเราจำเป็นไหมคะว่าเขาจะสารพัดสิ่งดีๆเข้ามาแต่ว่ามีพระเยซูนะคะที่เขาเลือกสาวกของเขาพระเยซูนะคะเลือกเพื่อนของเขาร่วมงานร่วมรับใช้กับพระเจ้านะคะ พระองค์ไม่ได้เลือก ในแบบนี้ที่พี่กุ้งเอ่ยมาเลยนะคะพระองค์เลือกสาวกของพระองค์แบบ ง่ายๆก็คือเลือกแบบพี่กุ้งก็ได้สมมตินะถ้าพี่กุ้งเป็นผู้ชายในสมัยนั้นเลือกแบบพี่กุ้งก็ได้ ความรู้ไม่ค่อยมีเรียนหนังสือก็ไม่ค่อยเก่งประมาณนี้นะคะแล้ววันนี้ก็ชื่อเรื่องว่าพระเยซูเลือกสาวก12คนมาฟังกันเลยนะคะ พระเยซูนะคะได้ทำการอัศจรรย์มากมายพระองค์นะคะได้รักษาคนป่วยให้หายพระองค์นะคะก็ได้เยียวยาคนที่มีปัญหาทางด้านจิตใจแล้วก็ความคิดแล้วนะคะพระองค์ก็ได้เทศนาสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกลุ่มคนนะคะก็มาหาพระเยซูเพื่อให้พระองค์นะคะรักษาพวกเขานั่นเองพระเยซูนะคะก็เลยตัดสินใจเลือกผู้ชายนะคะ เลือกผู้ชาย12คนนะคะจากที่ผู้นะคะติดตามพระองค์อย่างมากมายเพื่อให้12คนนั้นนะคะช่วยพระองค์ทำงานของใครคะทำงานของพระเจ้านั่นเอง ถ้าเรามีเรื่องสำคัญนะคะน้องๆหรือว่าใครก็ตามนะคะหรือว่าผู้คนที่ติดตามพระเยซูนะคะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเราทุกคนในที่นี้หรือว่าในที่นั้นต่อหน้าพระเยซูจะอธิษฐานกับพระองค์ไหมคะพระเยซูนะคะพระองค์ทรงขึ้นไปอธิษฐานบนภูเขาอย่างเงียบสงบพระเยซูนะคะอธิษฐานกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าจนกระทั่งพระอาทิตย์นะคะตกดินเลยพระเยซูนะคะทรงอธิษฐานตลอดทั้งคืน พอรุ่งเช้ามานะคะพระเยซูนะคะก็ได้เรียกผู้ติดตามพระองค์นะคะและก็เพื่อนฝูงแล้วก็ผู้ติดตามผู้รับใช้แล้วก็ผู้ที่เชื่อฟังพระองค์นะคะในผู้คนเหล่านั้นนะคะพระองค์ก็ได้เลือก12คนเพื่อที่จะมาเป็นผู้ช่วยหรือว่าอัครทูตนะคะสำหรับการรับใช้ที่สำคัญของพระองค์นั่นเอง สองคนแรกนะคะ พระองค์ก็ได้เลือกสองพี่น้องนะคะซีโมนเปโตรนะคะแล้วก็ซีโมนหรือว่าเรียกว่าเปโตรนั่นเองนะคะ แล้วก็แอนดรูนะคะ สองพี่น้องเนี่ยนะคะ เมื่อพระเยซูทรงเลือกเขาก็ได้ละทิ้งอาชีพชาวประมงทันทีเลย เมื่อพระเยซูนะคะทรงเรียกพวกเขาที่จะติดตามพระองค์ และคนต่อไปนะคะสองคนต่อไปก็ยากอบและ บุตรชายนะแล้วก็ยอนบุตรชายของเสบาดีเขาสองคนนะคะก็ได้ละทิ้งอุปกรณ์ตกปลานะคะ เพื่อติดตามพระเยซูเช่นกัน พระเยซูนะคะได้เลือกฟิลิปบาลาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ซีโมน ที่เรียกว่าเซโลเท ยากอบ บุตรของอัลเฟอัส ยูดาสบุตรของยากอบ และยูดาสอัสคาริโอตนะคะ ก็ผู้ที่อายัดพระเยซูนั่นเอง พระเยซูนะคะสอนว่าทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอน เหมือนที่สร้างบ้านไว้บนศิลา ฝนตกน้ำไหลเชี่ยวบ้านก็ไม่พัง แต่ผู้ที่ได้ยินคำของเราและไม่ปฏิบัติตาม ก็เหมือนคนสร้างบ้านไว้บนหาดทราย ฝนตกน้ำไหลท่วมบ้าน บ้านก็พัง คำสอนของพระเยซูบางข้อก็ไม่ง่ายนะคะน้องๆ ถ้าเขาตบแก้ม ขวา ก็หันแก้มซ้ายให้เขาตบ พระองค์สอนให้รักศัตรูของพระองค์ ให้รักศัตรูของเรา ผู้คนจะต้องพึ่งพาพระเจ้าในยามยากลำบาก และผู้คนจะต้องพึ่งพาพระเจ้าในการดำรงชีวิต พระเยซูนะคะยังสอนอีกว่า ให้คนอธิษฐานในที่ส่วนตัว ในที่ส่วนตัว อย่าชอบยืนอธิษฐานต่อหน้าธรรมศาลา เหมือนอย่างผู้นำศาสนาบางคนที่เขาทำกัน พระเยซูสอนว่าพระเจ้าเลี้ยงดู และก็อวยพรเครื่องนุ่งห่ม แก่ผู้ที่วางใจในพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าอวยพรอาหารให้แก่นก และก็พระองค์ก็ทำให้ดอกไม้มีสีสันสวยงาม คนของพระเจ้าสามารถวางใจในพระเจ้า พระเจ้านะคะจะจัดเตรียมทุกอย่างที่จำเป็น ในวันนั้นนะคะ พระเยซูสอนหลายอย่างแก่ผู้ช่วยคนสุดท้าย ที่ได้เลือกนะคะ เมื่อพระองค์สอนเสร็จแล้ว มีคนโรคเรื้อนนะคะ มาอ้อนวอนพระองค์ พระเยซูให้รักษาเขาให้หาย พระเยซูนะคะก็ตอบคนโรคเรื้อนว่าเราจะรักษาเจ้า จงหายเถิด ขณะผู้ช่วยของพระองค์นะคะกำลังมองดูอยู่ คนโรคเรื้อนก็หายเป็นปกติ มีเพียงพระบุตรของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ ผู้ช่วยของพระองค์นะคะรู้ว่าผู้ที่นำนั้นนะคะนำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พระเยซูเลือกสาวก 12 คนนะคะน้องๆก็เป็นหนังสือเรื่องราวที่เป็นพระวจนะของพระเจ้านะคะในพระคัมภีร์นะคะที่ถูกพบในมัทธิวบทที่ 4 ถึงบทที่7บทที่ 4 ถึงบทที่ 7 หรือและมาระโกบทที่ 1 และลูกาบทที่ 6 นะคะเรื่องราวในพระคัมภีร์นะคะน้องๆก็ได้บอกเราเกี่ยวกับพระเจ้าที่แสนดีนะคะพระเจ้าผู้ซึ่งสร้างเรา และพระเจ้าต้องการให้เรานะคะรู้จักกับพระองค์นะคะ พระเจ้านะคะรู้ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ไม่ดีมากมายใช่ไหมซึ่งพระองค์เรียกสิ่งที่ไม่ดีนั้นว่าความบาปบอกหลายๆครั้งบอกไป3บท3ตอนอย่างนี้นะคะผลของความบาปก็คือความตายนั่นเองแต่พระเจ้านะคะรักเรามากอย่างมากเลยนะคะน้องๆพระองค์ก็ได้ส่งพระบุตรนะคะพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่ชื่อว่าพระเยซูนั่นเองเพื่อมาตายบนไม้กางเขนนะคะ เพื่อมารับผลบาปแทนเราทุกๆคน หลังจากที่พระเยซูตายแล้วนะคะแล้วก็กลับไปมีชีวิตบนสวรรค์นั่นเองถ้าเราเชื่อนะคะในพระเยซูด้วยหัวใจนะคะน้องๆและอธิษฐานในพระนามของพระเยซูนะคะด้วยปากนะคะเพื่อขอการยกโทษบาปที่ได้ทำมาทั้งหมดนะคะน้องๆพระเยซูก็จะยกโทษให้เรา พระองค์ก็จะเข้ามาแล้วก็สถิตอยู่ในตัวเรานะคะน้องๆและเราก็จะมีชีวิตร่วมกับพระเยซูตลอดไปเลยง่ายใช่ไหมคะน้องๆแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายที่เราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปโบสถ์นะคะน้องๆก็ให้หลับตาแล้วก็อธิษฐานไปกับพี่กุ้งนะคะ ข้าแต่พระบิดาถ้าเราเชื่อในความจริงให้เราพูดตามแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าต่อไปนี้พระเยซูที่รักหนูเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและได้มาเกิดเป็นมนุษย์บนโลกนี้เพื่อมาตายแทน บาปของหนูและตอนนี้พระองค์ก็ยังมีชีวิตอยู่ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของหนูและขอให้พระเยซูยกโทษบาปทั้งหมดของหนูเพื่อที่จะได้มีชีวิตในตอนนี้และวันหนึ่งหนูจะได้ไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์ตลอดไป ช่วยหนูด้วยที่จะเชื่อฟังพระองค์และดำเนินชีวิตและเป็นลูกของพระองค์ อาเมน ค่ะน้องๆคะแล้วพี่กุ้งก็จะมีคำถามท้ายบทสำหรับเรื่องนี้นะคะ หวังว่าเราจะตอบกันมาเข้ามานะคะพี่กุ้งอาจจะถามหลังจากที่เราดูคลิปไปแล้วผ่านไปสัก 10 นาที แล้วก็จะมีคำถามตามมาเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็สำหรับเมื่อจบแล้วก็เราก็จะแยกย้ายกันไปนมัสการพระเจ้านะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคน ถึงแม้ว่าบทเรียนจะมีผู้คนที่เข้ามาดูน้อย แต่เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงทำงานกับจิตใจของทุกๆคนนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเรามาตอบคำถามกันด้วยนะคะน้องๆ ข้อที่1นะคะน้องๆ พี่กุ้งจะถามกับพวกเราว่า พระเยซูเลือกสาวก 12 คนนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งจากพระวจนะของพระเจ้าใช่ไหม พระคัมภีร์นี้นะคะ ถูกพบในพระธรรมอะไรบ้างถ้าจำบทไม่ได้ก็แค่บอกว่ามีพระธรรมอะไรบ้างนะคะนี่คือข้อ 1 ส่วนข้อ 2 พี่กุ้งถามว่าข้อ 2 อาจจะยากสักหน่อย แต่ก็รู้สึกดีที่ได้ถามนะคะ ก็ข้อ 2 พี่กุ้งอยากถามว่า สาวก 12 คนของพระเยซูเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้าง และข้อที่ 3 พี่กุ้งก็ถามง่ายๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าเจอโจทย์ข้อ 2 ยากไปแล้วนะ อยากจะถามว่า ซีโมนหรือเปโตรนะคะสองพี่น้องอันดรูนะคะซีโมนหรือเรียกว่าเปโตรและอันดรูน้องชายของเขานะคะ เขาทั้งสองเนี่ยทำอาชีพอะไร ทั้งหมดก็มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ น้องๆก็ตอบกันเข้ามานะคะ ก็ขอพระเจ้า อวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ